ฝันว่าตัดผม ความฝันนี้ถือเป็นความฝันที่ดีค่ะ หากคุณมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย จะบรรเทาลงหรือหายขาด รวมไปถึงหากคนใกล้ชิดหรือญาติสนิทพ่อแม่ของคุณกำลังไม่สบายอยู่ ก็จะบรรเทาลงและหายขาดเช่นกันค่ะ การงานในช่วงนี้ หากคุณมีธุรกิจในมือ ถึงโอกาสพอเหมาะพอเจาะที่จะขยับขยายธุรกิจของคุณแล้ว แต่คู่แข่งทางธุรกิจของคุณยังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ให้ก้าวอย่างระมัดระวัง ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ การเงิน มีเกณฑ์จะได้รับเงินพิเศษที่ได้มาจากความสามารถของคุณเอง หรือจากผลงานที่คุณทำออกมา ดวงเสี่ยงโชคของคุณช่วงนี้กำลังดี มีเกณฑ์จะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ในส่วนการเสียเงิน จะเสียเงินให้กับการสู้คดีความ ให้ระวังตัวให้มากขึ้นในช่วงนี้ แต่คุณไม่ต้องกังวลค่ะ คุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ ความรัก คนโสดมีคนที่คุณแอบชอบ ช่วงนี้ให้รีบทำคะแนนนะคะ เพราะคนที่คุณสนใจจะมีคนเข้ามาจีบเหมือนกันค่ะ อย่ารอช้าที่จะเดินหน้ากับความรักครั้งนี้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ให้สนใจคนรักของคุณให้มากขึ้น ระวังคำพูดคำจา ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เลขนำโชค 1 3 5 7 9 หากคุณฝันว่าคุณได้ตัดผมด้วยตัวของคุณเอง ทำนายว่า เคราะห์กรรมที่มีอยู่จะหมดไป ป่วยไข้ที่เป็นอยู่จะบรรเทา หากคนใกล้ตัวเจ็บป่วยก็จะบรรเทาเช่นกันค่ะ การงาน งานที่ทำอยู่ หากพบปัญหา จะมีผู้ใหญ่ในสายงานยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ การเงิน คนรู้จักหรือคนใกล้ตัวจะขอหยิบยืมเงินจากท่าน ให้ไตร่ตรองให้ดีก่อนจะให้ยืมเงินค่ะ เพราะอาจจะไม่ได้เงินคืน ความรัก คนที่คุณแอบชอบ เป็นคนที่ใครหลายๆ คนก็แอบชอบเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ให้รีบทำคะแนนก่อนจะไม่ทันคนอื่นเขาค่ะ เลขนำโชค 0 3 5 7 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ